สวัสดีครับผม Mister Note Channel นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของปากคลองตลาดช่วงตอนเช้าๆหน่อยแล้วกันนะตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณสักเก้าโมงกว่าๆเดี๋ยวลองดูว่าปากคลองตลาดช่วงเวลาประมาณสัก สิบโมงจะมีอะไรขายบ้างนั้น เขาบอกว่าช่วงตอนเช้าๆอ่ะเช้ามืดเลยนะ ต้นไม้จะเยอะหน่อยแต่ว่าช่วงตอนนี้ประมาณสิบโมงไม่รู้ว่าไม่ใช่ต้นไม้ฮะพูดผิดดอกไม้อ่ะดอกไม้เพราะว่าที่นี่จะขึ้นชื่อในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับ ที่เยอะที่สุดในเขาเรียกว่าในกรุงเทพก็ว่าได้นะ ก็คือขายเป็นราคาขายส่งเป็นหลักเลย อ่ะเดี๋ยวลองพาพาเดินดูก่อนนะฮะ สำหรับใครที่แบบชอบตกแต่งสวนนะฮะงานอีเวนต์ต่างๆที่จะต้องใช้ดอกไม้เนี่ยปากคลองตลาดก็ถือว่าเป็นแหล่งขายราคาขายส่งมากนะฮะ สิบห้าบาทต่อกรัมสิบกรัมหนึ่งร้อยสามสิบ ช่วงเวลานี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่เหมือนช่วงตอนตอนเย็นนะ ตอนเย็นตอนหัวค่ำเนี่ยโอ้โหดอกไม้จะเยอะมากนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมีหลากหลายดอกหลากหลายชื่อนะฮะ ก็จะเน้นขายแบบเป็นราคาขายส่งเป็นหลัก ผมรู้สึกว่าตอนเวลาเนี้ยร้านอาจจะไม่เยอะเหมือนช่วงตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนนะช่วงตอนนั้นจะเยอะหน่อย ตอนนี้ก็อาจจะเป็นร้านที่อยู่ข้างในตึกกันฮะ ราคาก็จะอยู่ตามป้ายเลยนะ ก็จะมีสาวๆนะฮะนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยแหละมาซื้อดอกไม้ไปแบบถ่ายรูปกันบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ รู้สึกว่าร้านจะไม่ได้เยอะนะในช่วงเวลานี้นะฮะ ขายเป็นหีบห่อเลยฮะ ห่อละห้าสิบบาท กุหลาบนะฮะ บางร้านก็จะอยู่ในตึกแถวก็จะดีหน่อยฮะไม่ร้อนนะ นี่ก็จะเป็นช่อดอกกุหลาบดอกทานตะวัน ช่อละร้อยเหรอ อยู่ในร้านก็ไม่ร้อนนะฮะสบายเลยนะ อ๋อจะมีหลากหลายร้านเหมือนกันนะช่วงเวลานี้นะฮะ นี่จะเป็นช่อใหญ่ๆ รู้สึกว่า ร้านไม่ได้เยอะเหมือนอย่างช่วงตอนกลางคืนนะ ช่วงกลางคืนร้านค่อนข้างที่จะเยอะกว่า คลิปนี้ผมก็ลองพามาดูบรรยากาศช่วงตอนเวลา อ่าสายๆหน่อยแล้วกันว่าบรรยากาศปากคลองตลาดเป็นยังไงบ้างนะฮะต่างจากช่วงกลางคืนยังไง ก็จะเห็นว่าร้านไม่ได้เยอะเพราะว่าเขาก็ห้ามขายบนฟุตบาทด้วยนะเทศกิจก็เดินแบบดูแลควบคุมอย่างเงี้ยนะฮะห้ามล้นออกมาบนฟุตบาท อ่ะบรรยากาศถ้าเป็นช่วงตอนกลางวันก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงตอนเย็นหรือว่ากลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะที่ดูแล้วแบบร้านหรูๆหน่อยฮะ โซนนี้ก็โซนขายหน้าร้าน มีละส่วนใหญ่ก็จะมีราคาบอกไว้หมดนะฮะ ว่าช่อนี้ดอกนี้ราคาเท่าไหร่นะแบบเนี้ย เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นราคาขายส่งฮะคือจะ ห่อไว้อย่างนี้หมดเลยถ้าเป็นดอกกุหลาบนะฮะ ร้านค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะ ช่วงเวลาตอนสายๆตอนนี้ สิบโมงกว่าแล้วฮะ ถ้าอยากเห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนเนี่ย คือถ้าเป็นช่วงเย็นหรือว่าหัวค่ำกลางคืนอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยร้าน พ่อค้าแม่ค้าที่มาขายส่งดอกไม้ในตลาดนะครับ ปากคลองตลาดค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ย คือเขาจะเต็มตลอดทางเลยนะ ถ้าเป็นช่วงเวลานี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คือจะมีเฉพาะร้านที่อยู่ในตึกแถวนะฮะ จริงๆปากคลองตลาดก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะ แต่ว่าร้านจะขายตอนไหนนี่คือแล้วแต่พ่อค้าแม่ค้านะ <chuckles> อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เป็นในซอยก็จะเป็นดอกไม้ขายส่งเหมือนกัน เดี๋ยวลองพาแวะเข้าไปชมนิดนึงนะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนในซอยนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ ถ้าเป็นช่วงเวลานี้อาจจะไม่ ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนจะเยอะกว่านี้ไง ก็จะขายเป็นราคาขายส่งเหมือนกัน ดอกทานตะวัน นี่แม่ค้ากำลังนั่งคัดแยกใส่หีบห่อฮะ แปดสิบบาท แปดสิบบาทต่อ ต่อมัดในระหว่างทางที่เดินเราก็จะเห็น <coughs> ลูกหาบพ่อค้าแม่ค้าเอาของไปส่งให้ลูกค้าที่เขาสั่งไว้อะไรอย่างนี้ดูร้านนี้ฮะ หีบห่อค่อนข้างที่จะเยอะนะ จริงๆผมว่าก็เยอะทุกร้านนะ เพราะว่าเป็นแหล่งขายราคาขายส่งดอกไม้จากชาวสวนโดยตรงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเดินออกไปปากซอยนะฮะ ตอนนี้ออกมาที่ปากซอยแล้วฮะ เดี๋ยวลองพาเดินดู จริงๆจุดนี้ปากคลองตลาดนะ สำหรับใครที่ เอ่อ ไม่ได้อยู่แถวนี้หรือว่ามาจากต่างจังหวัดแล้วอยากจะลองมาเดินเที่ยวด้วยตัวเองนะฮะ สามารถมาง่ายๆนะ ก็คือเรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงได้นะฮะ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาขึ้นที่สถานีสนามชัย เดี๋ยวสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินจะอยู่ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ลองพาเดิน ไปดูตรงรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยถ้าเกิดว่าเราขึ้นที่สถานีสนามชัยแล้วเนี่ยแล้วเราจะมาเดินยังไงต่อเดินไปทางไหนต่อมีอะไรให้เดินบ้างนะฮะจริงๆตรงโซนนี้นอกจากปากคลองตลาดเนี่ยที่เป็นแหล่งขายดอกไม้ราคาขายส่งเราสามารถเดินมิวเซียมสยามได้นะเป็นพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะฮะ มิวเซียมสยามจะอยู่ตรงแถวรถไฟฟ้าใต้ดินสนามชัยเลย เนี่ยกำลังพาเดินไปที่รถไฟฟ้านะฮะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่ในตึกแถว ก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> จัดตกแต่งไว้สวยมากนะฮะ ก็อย่างที่อย่างที่รู้นะฮะดอกไม้นอกจากงานต่างๆก็งานอีเวนต์งานอะไรแบบนี้ที่นี่ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ขาย เป็นราคาขายส่งที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะฮะ เดี๋ยวเราเดินข้ามแยก เนี่ยพอเราข้ามแยกมาแล้วนะฮะเราก็จะเจอทางขึ้น ของรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยนะฮะเราขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเดินตรงไปฝั่งนู้นก็ได้ จะเป็นมิวเซียมสยามหรือจะข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งมาที่ปากคลองตลาด ตรงจุดนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสะพานเหล็กแล้วก็เป็นสวนลอยฟ้าด้วย ที่หลายๆคนสายถ่ายรูปเนี่ยจะชอบไปถ่ายรูปเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับที่ปากคลองตลาดนะตอนนี้เดินย้อนกลับมาแล้วนะฮะก็คือเป็นอีกโซนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของปากคลองตลาด ก็คือจะเป็นร้านเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้เยอะนะถ้าร้านจะเยอะก็น่าจะเป็นช่วงหัวค่ำ ช่อละห้าสิบบาท แต่ว่าสาวๆคนไหนนะฮะอยากลองมาเดินเล่นเดินดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มี ร้านอาหารให้กินด้วยมีจุดถ่ายรูปด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่าๆได้แล้ว อันนี้จะเป็นชุดถวาย เดี๋ยวดูราคานะดูราคาชุดถวายนะ แปดสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อยบาท แล้วแต่ว่าความเล็กความใหญ่เริ่มต้นที่ราคาห้าสิบบาทชุดถวายนะ ผมต่อมีใบตองด้วย <laughs> เนี่ย มาจากต้นกล้วยนะฮะ สิบบาทสิบบาทนี่สิบบาทนี่อ๋อห่ออย่างนี้เลยสิบบาท อันนี้คัดพิเศษน่าจะเพราะใบมันสวยใบสวยไม่แตก เอาไว้ห่อขนมเอาไว้ห่อขนมนะ ใบตองนะใบตอง ขนมขนมปลา ขนมปลา พวงละสิบบาท นี่เป็นราคาปกตินะฮะ ใบตอง หมากพลูเอาไว้ไหว้นะฮะ ไหว้ถวายขอพรอะไรต่างๆนะฮะ อะไรสิบบาท กำลังลำเลียงส่งให้ลูกค้าฮะ ตรงจุดนี้รู้สึกว่าเหมือนว่าแบบร้านจะไม่ค่อยมีแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นช่วงกลางคืนบนฟุตบาทตรงบริเวณนี้ร้านค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะ แต่ว่าช่วงนี้ประมาณช่วงกลางวันเนี่ยก็คิดว่าดอกไม้ไม่น่าจะขายอยู่แล้วเพราะมันเหี่ยวๆหุบๆโดนแดดโดนความร้อนนะฮะ เดี๋ยวเราเดิน ตรงไปทางด้านหลังตรง ทางที่ออกมาตอนแรกนะเดี๋ยวลองไปดูบนสะพานเหล็กสักหน่อยหนึ่ง นะจุดที่หลายๆคนชอบถ่ายรูปนะบนสะพานเหล็กนะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธเก่านะฮะที่เมื่อก่อนนี้ก็จะขายเกี่ยวกับพวกแหล่งเสื้อผ้าราคาขายส่ง ในสมัยก่อนนะฮะก็คือจะเรียบไปเลย สะพานพุทธที่ขึ้นชื่อแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปบนสะพานเหล็กดูนะฮะตรงจุดนี้ก็จะเป็นท่าเรือด้วยท่าเรือจะอยู่ตรงนี้ท่าเรือที่สามารถไปยังท่าท่าอื่นๆต่อได้นะ ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ของ ทางสะพานพุทธ ตอนนี้อยู่บนสะพานเหล็กนะฮะ <laughs> อยู่บนสะพานเหล็กช่วงตอนเวลา ประมาณสิบโมงกว่า บรรยากาศวันนี้แดดค่อนข้างที่จะดีนะฮะ แต่ว่าช่วงตอนเย็นไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่ฝนจะตกช่วงตอนเย็น เช้ากลางวันนี้แดดโคตรร้อนเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นช่วงตอนเย็นกลางคืนก็จะมีคนมาถ่ายรูปเล่นเยอะมากนะค่อนข้างที่จะเยอะคนถ่ายรูป ขึ้นมาบนสะพานพุทธนะฮะ โหโคตรร้อนเลยอ่ะ <laughs> ลองดูครับผมแบบแดดตกหน้าเลยนะร้อนหน่อยแต่โอเคนะรู้สึกว่าชอบนะเดินชิลๆเดินสบาย ข้างบนนู้นก็จะเป็นสวนลอยฟ้านะฮะสวนลอยฟ้าอยู่ตรงนู้น ไม่ค่อยมีใครขึ้นกลางวันหรอกส่วนใหญ่จะขึ้นช่วงตอนเช้าๆแล้วก็ช่วงตอนสัก เย็นๆหัวค่ำเพราะว่าสวนจะปิดประมาณสองทุ่มนะฮะ ท่าเรือ ท่าเรือสะพานพุทธนะฮะที่จะนั่งไปต่อที่ท่าเรืออื่นๆได้นะฮะ สวนลอยฟ้าก็จะเป็น อ่าสะพานที่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็สวนลอยฟ้าก็จะอยู่ตรงกลางของสะพานที่รถวิ่งซ้ายขวานะฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศสะพานพุทธต่อ ถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นวงเวียนใหญ่ ก็จะมีคนที่ถ่ายรูปรับปริญญานะฮะมาถ่ายกันเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นช่วงรับปริญญานะแต่ถ้าเป็นช่วงที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันเหมือนกัน ถ้าเป็นทางด้านนู้นก็จะเป็นวัดอรุณเป็นวัดพระแก้วละ นะถ้าไปถ้าไปทางด้านนู้นก็จะเป็น วัดอรุณวัดพระแก้วนะฮะ เป็นวังหลังเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะฮะ บรรยากาศสะพานพุทธช่วงกลางวันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเดินกลับลงไปข้างล่างสักหน่อยดีกว่า คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ลองพาเพื่อนๆในโซเชียลมาดูบรรยากาศของปากคลองตลาดนะ ลองมาดูว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็อัปเดตช่วงวันเวลาหน่อยว่าปากคลองตลาด ถ้าเป็นช่วงตอนกลางวันบรรยากาศเป็นยังไงกับกลางคืนเป็นยังไงมันต่างกันมากเลยนะ ร้านค้าก็ต่างกันยังไงก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทิ้งไว้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าลองพาไปดูบรรยากาศที่อื่นต่อนะ